A play date to you.
คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเจ้า StingyTheGame ครับ วันนี้ก็ผมมาเล่นเกมซ่อนแอบนะครับ มาเล่นเกมอะไรสนุกนะครับ ให้คนดูนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม ขอรีเพลงหน่อยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันเลยนะครับ ดูก่อนเขาจะหาเจอไหม ดูสิว่า เปิดเพลงดังมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรียน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคทุกคน จะดู <coughs> ไอ เหลือมีคนแอบ2คนนะครับ แล้วก็คนหาเหลือ3คนนะครับ ไม่รู้เขาจะหาเจอไหม ทั้ง2คนนี้จะหาเจอไหม เป็นกำลังใจให้2คนคนนี้ด้วยนะครับ นั่นแหละ เอา คนแอบชนะนะครับ โอ้โห เราก็เป็นกำลังใจเขาด้วยนะครับ ให้เขาอ่ะผ่าให้ชนะได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เอ้ย เราเป็นคนหา เฮ้ย เราเป็นคนแอบ เป็นไง เฮ้ย ขอแอบด้วย ไม่ทันละ ดูซิว่าเขาจะหาเจอไหมครับ คนดูก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เฮ้ยตำรวจ นายจะหาฉันไม่เจอหรอกฮะ นี่นี่นี่ถ้วยถ้วย ไม่ใช่นะไม่ใช่ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ ขอบใจ คุณตำรวจ อย่านะคุณตำรวจ อย่านะเว้ย โอ้โหเต็มเต็มเลย ไม่น่าอยู่ตรงนี้เลยเรา โอ้เราตายอีกแล้วนะครับ อ้าว ไอ้นี่แอบเนียนมาก โอ้โห แอบเนียนมากครับ โอ้โห คนแอบเป็นเก้าอี้ก็หัวเราะอีกนะ เดี๋ยวเขาก็เห็นหรอก โอ้ ดูออกไหม อ้าว ป้า ป้าไปไหนเนี่ยฮะ เหลืออีก51นาทีนะครับ โอเคนะครับ โห เราตาย เราเป็นวิญญาณที่อาฆาตมาก เอ้าไอคนนี้ตายนะครับ โอ้เหลือคนแอบหนึ่งคนนะครับ ไม่ทันนะครับ โอเคครับ ไม่รู้เขาจะหาเจอไหมครับ เหลืออีก25นาทีนะครับ โอ้โห เวลาน้อยมาก ไม่รอดแน่ ป้าคนนี้ไม่รอดแน่นะครับ ป้าจักรแลเหนียว <laughs> ป้า ที่ป้าทำอะไรเนี่ยฮะ เหลืออีก6นาที โอ้โห หมดเวลาแล้ว เรียบร้อยนะครับ โอ้ ว้าว ในที่สุดนายก็ผมก็ชนะได้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน โอเคนะครับ ผมมาเล่นซ่อนแอบเนี่ยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็สำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม